ในช่วงนี้มาติดตามกันกับมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับถึงคำแนะนำการลงทุนในหุ้นต่างประเทศรวมถึงสินทรัพย์อื่นๆด้วยนะครับมาพูดคุยกันกับคุณกันติพัฒน์ วงศ์สุคน Head of Wealth Advisory นะครับจากบริษัทจัดการกองทุนทิสโก้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมาประเมินปัจจัยในต่างประเทศกันหน่อยนะครับช่วงนี้มีเรื่องของการประกาศงบของบริษัทจดทะเบียนกลุ่มเจ็ดนางฟ้าประกาศมาแล้วนะครับแล้วดูเหมือนคืนนี้หุ้นจะลงด้วยทั้งหุ้นของเทสลาหุ้นของ Alphabet นะครับมองการประกาศงบรอบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อเราดูตัวของงบที่ออกมาต้องบอกว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากงบ Google ที่ออกมาเนี่ยหลักๆคนสนใจในเรื่องของธุรกิจคลาวด์ใช่ไหมฮะคลาวด์เนี่ยจะเห็นว่ารายได้เนี่ยยังออกมาค่อนข้างดีนะครับ รายได้เนี่ยโตมากกว่า สิบ billion ยู เอส เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ หลักๆรายได้จาก Google เองเนี่ยก็มาจากรายได้ในส่วนของโฆษณานะในเรื่องของไอ้ตัว YouTube เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็พวก Search Engine เนี่ยแต่ว่าตัวรายได้จากโฆษณาเองเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ดูจะ drop ลงนะครับ เพราะว่ามีในเรื่องของคู่แข่ง เขาบอกว่าคู่แข่งที่มาเนี่ยก็มาจาก TikTok นะครับ แต่ว่าถ้าดูภาพรวมๆเนี่ยเอ่อ Google มันจะบอกอะไรได้บ้าง หนึ่งก็คือรายได้ในเรื่องของ Cloud เนี่ยยังออกมาค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ Cloud ที่กำลังจะทยอยออกมาเนี่ยอย่างเช่น Microsoft นะครับก็น่าจะออกมาดีเหมือนกัน หรือว่าตัวของ Amazon นะครับที่มีรายได้จาก Cloud ก็น่าจะออกมา แนวโน้มค่อนข้างดี แต่เมื่อคืนนะครับ ถ้าดูเนี่ย ราคาหุ้นตัว Google เองเนี่ยก็ปิดปิดลบลงนะสัก สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเห็นว่า Market ก็อยู่ในลักษณะของความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยตัวของราคาหุ้นก็ปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ในส่วนของ Tesla เองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าที่เราเห็นก็คือเป็นการสะท้อนภาวะการแข่งขันในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะระหว่าง Tesla กับรถยนต์ไฟฟ้าในส่วนของจีน รายได้ที่ออกมาเนี่ยจะเห็นว่ากำไรเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดนะฮะ เป็นไตรมาสที่สี่ละนะครับ แล้วก็รายได้โดยเฉพาะในส่วนของธุรกิจรถยนต์เองเนี่ยก็ดูแล้วก็จะ drop ลงนะโดยเฉพาะเวลาที่ Tesla ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการลด ราคาใช่ไหมฮะก็ทำให้ตัวกำไรขั้นต้นเนี่ยก็ปรับลดลงเหมือนกันนะเหลือแค่ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนอยู่แค่ สิบหกจุดสี่ นะฮะส่วนข่าวอื่นๆที่จริงๆต้องบอกว่าเป็น นักลงทุนรอข่าวดีมีอะไรบ้างก็ยังก็ยังไม่มานะฮะเรื่องของ Tesla Cybertruck เองเนี่ยนะครับก็คิดว่า เปิดตัวไปแล้วแต่กำไรเนี่ยน่าจะเริ่มจะทำให้ธุรกิจตรงนี้กำไรน่าจะอยู่ในช่วงของปลายปี แล้วก็รถยนต์ที่ราคาถูกกว่าโมเดลสามเนี่ยนะฮะก็ที่เขาบอกว่าเป็นโมเดลสองเนี่ยก็ยังไม่ออกนะก็น่าจะออกเป็นปีหน้าไปเลยฮะเร็วสุดก็น่าจะครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบ ห้า จุดเปลี่ยนที่หลายๆคนรอก็เรื่องของแท็กซี่ที่เป็น robotaxi เนี่ยก็ถูกเลื่อนวันเปิดตัวออกไปนะครับจากเดือนสิงหาเป็นเดือนตุลานะครับแล้วก็เรื่อง Humanoid เป็น robot นะครับที่เหมือนเหมือนมนุษย์เนี่ยใกล้เคียงมนุษย์เนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยกดดันเหมือนกันถ้าดูในเรื่องของราคาหุ้นเทสลากับงบที่ออกมานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะตัวของอีลอน มัสก์เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็สนับสนุนทำในเรื่องของการเมืองเนี่ยก็สนับสนุนทรัมป์แหละประเด็นก็คือว่านโยบายของทรัมป์เองเนี่ยมันก็อาจจะกดดัน
ครับ
เป็นลบกับตัวของเทสลาคือว่าตัวของทรัมป์เองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะสนับสนุนในเรื่องของ อี วี Tax Credit ใช่ไหมครับแต่เทสลามองว่าตรงเนี้ยน่าจะกระทบกับบริษัทไม่มากกระทบในช่วงต้นแต่ว่ามันก็จะทำให้คู่แข่งเนี่ยมันหายไปเพราะว่าตรงนี้คนอื่นก็จะไม่ได้ประโยชน์ไปด้วยเพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วคนที่ยืนอยู่ในธุรกิจนี้ได้นานก็น่าจะเป็นเทสลานั่นคือสิ่งที่เราเห็นในงบระหว่างเทสลากับตัว Google นะฮะสำหรับตัวอื่นๆที่ออกมาเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่างเช่นตัวของ Visa เองเนี่ย ก็เป็นตัวสะท้อนเหมือนกันว่าสัญญาณการชะลอการจับจ่ายใช้สอยในตัวของคนอเมริกาลดลงนะฮะในในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันก็เป็นตัวสะท้อนภาพเศรษฐกิจที่ค่อยๆทยอย ซอฟต์ลงมาเหมือนกันนะนั่นคือสามบริษัทที่เราเห็นช่วงเริ่มต้นนะครับของการประกาศผลการดำเนินงานออกมาครับ
ครับทีนี้เองถามขยายถึงภาพใหญ่การเมืองสหรัฐต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้เองปรากฏว่าคะแนนเสียงของคุณกมลาแฮร์ริสเริ่มกลับมาพลิกนำในส่วนของรอยเตอร์โพลเหมือนกันนะฮะตรงนี้ไม่มีผลต่อเรื่องของความเคลื่อนไหว
ครับ ครับ อืม ครับ
หุ้นแต่ละตัวแต่ละทิศทางยังไงบ้างครับ
อืม คือจริงๆถ้าย้อนกลับไปในช่วงระหว่างการแข่งขันกับระหว่างคุณทรัมป์กับไบเดนนะฮะก็ช่วงนั้นเองเนี่ยหน้าหุ้นที่คิดว่าทรัมป์เนี่ยจะมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับ
จะมานะฮะ
แต่ว่าพอกระแสมันเริ่มที่จะมาเป็นทางคุณคามาลาแฮร์ริสเนี่ยมันก็เหมือนคะแนนนิยมตีตื้นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักลงทุนเองเนี่ยในช่วงสักสามเดือนจากนี้ไปเนี่ยหน้าหุ้นที่มันจะสลับไปสลับมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะผันผวนอย่างเช่นนะฮะ ตัวของ Clean Energy เองเนี่ยนะครับคุณทรัมป์ไม่ได้สนับสนุนเพราะในช่วงก่อนหน้านี้เองหุ้นในกลุ่ม Clean Energy ในฝั่งของอเมริกาก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะฮะหรือว่ากลุ่มคริปโตเองเนี่ยที่ทรัมป์สนับสนุนใช่ไหมฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าพอในช่วง คุณคามาร่ามาเนี่ยคะแนนมันก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนไป sector มันก็เลยมีการ rotate กลับไปกลับมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนเองเนี่ยก็คงมองว่ามันก็คงผันผวนแหละแต่ว่าถามว่าจะลงทุนยังไงดีในช่วง
ครับ
สองสาม เดือนจากนี้ไปเนี่ยเราก็ยังคงยังมีมุมมองที่ดีนะครับกับหุ้นในกลุ่ม tech นะหุ้นในกลุ่ม เอ ไอ นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจจะ ใช้ลักษณะกลยุทธ์ก็คือตั้งรับมากขึ้นจากช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันราคามันขึ้นไปเยอะใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มปรับฐานลงมาในกลุ่ม เอ ไอ นะครับหรือกลุ่มเทคเองเนี่ยเราคงคิดว่าเราคงใช้จังหวะนี้นะครับในการที่จะค่อยๆค่อยๆแบ่งรับแล้วกันเพราะว่าเวลาหุ้นในกลุ่มนี้เองเนี่ยมันปรับฐานเนี่ยนะมันปรับฐานได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดที่เขาเคยทำไว้ตอนนี้ก็เริ่มลงมาละสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นก็ ใช้กลยุทธ์ตั้งรับแล้วกันนะครับสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะลงทุนในกลุ่มเทคในกลุ่ม เอ ไอ นะครับซึ่งเรามองไปไกลๆก็ยังเป็นกลุ่มที่น่าลงทุนอยู่นะครับ
ครับ
ครับ ขอคำแนะนำในการปรับพอร์ตด้วยครับ มีสัดส่วนสินทรัพย์ไหนในสัดส่วนเท่าไหร่บ้างครับ
ครับ นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ขนาดกลางแล้วก็ยังคงแนะนำพวกในกลุ่มของตราสารหนี้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเน้นลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับที่เป็นกลุ่ม เอ ไอ ครับกลุ่มตัวของเทคนะครับแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยอาจจะมองในกลุ่มอย่างไทยเองเนี่ย valuation ถูกขนาดนี้ก็ยังก็ยังมีน้ำหนักอยู่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นตลาดหุ้นเวียดนามก็อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเรามองกลุ่ม REIT ในต่างประเทศน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าตัวของ นโยบายของอเมริกาเริ่มเป็นขาลงเนี่ยก็จะให้ให้กลุ่ม REIT จะได้ประโยชน์ตรงจุดนี้ไปด้วยครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณกนิพัฒน์วงศ์สุคนนะครับจากบลจ.ทิสโก้แนะนำว่าปัจจัยที่ต้องจับตากันนะครับก็มีตั้งแต่เรื่องของการประกาศงบการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับแต่อย่างไรก็ตามการปรับตัวลงมาเป็นจังหวะในการเข้าไปตั้งรับเข้าไปรอซื้อนะครับหุ้นในกลุ่มเทคหุ้นในกลุ่ม เอ ไอ ที่น่าสนใจแนะนำว่าพอร์ตที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางเนี่ยก็ควรจะมีหุ้นนะครับในกลุ่มเทคมีหุ้นไทยมีหุ้นเวียดนามแล้วก็มีกอง REIT นะครับรวมถึงตราสารหนี้ผสมผสานตามความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสด รวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมายครับ